โอ้ยได้ครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ครับ โอ้แสดงว่าเหยื่อนี่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ สวัสดีครับพี่น้อง ที่เคารพรักทุกคนครับวันนี้ผม มีโอกาส ทำเขาเรียกอะไรอะ เนี่ย ลอบไม่ว่าแต่ผมผมเรียกจะเรียกลอบดักกบเนาะ เออวันนี้ผมจะมาใส่ ลอบดักกบ บรรยากาศช่วงเย็นครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อากาศกำลังดีกำลังนี้จะเป็นคอกวัว วันนี้เราจะมาใส่ ใส่ลอบ ส่วนเหยื่อเนี่ยจะเป็นเหยื่อ เอ่อเหยื่อ เขาเรียกอะไรอ่าเป็นเหยื่อ เดี๋ยวผมคิดแป๊บหนึ่ง <laughs> หามาเองแล้วลืมเองอ่าจะเป็น ขี้ปลาสับครับพวกพุงปลาสับเป็นเป็นพุงปลานิล ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าให้หาเป็น เอ่อ ปลาเข็งหรือปลาหมอบ้างหรือไม่ก็ หลายๆคนก็จะแนะนำมาเป็นเป็นโครงไก่สับบ้างแต่นี่ผมหาไม่ได้ผมก็เลยลอง ทำเป็น เอ่อพุงปลาสับแล้วก็ลองใส่ดู ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดู ว่าผมใส่แล้วจะติดไหมหรือยังไง นะครับติดตามกันเลยนะครับ พี่น้องครับอันนี้ผมก็จะ มาลอง ใส่ดูทำเอง คิดเองไทยวงไทยบ้านผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวจะใส่เหยื่อ พอดีผมเตรียมเหยื่อมา เป็น อ่า นี่ครับ ขี้ปลาสับ จะลองใส่ไปดูว่ามันจะได้ผล มากน้อยแค่ไหนเพราะว่า มันก็ เป็นครั้งแรกที่ผมทำ <laughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ครั้งแรกครั้งแรก ผิดถูกยังไงก็อย่าว่ากันนะ อืม ผมใส่ไปแล้วครับ ก็วางลง อืม วางลง วางลงเสร็จผมก็ ต้องหา หาเศษไม้มาปักก่อน เพราะว่าวันนี้ลืมเอามา ตื่นเต้นกับ ของใหม่อยู่ เลยลืมบ้างอะไรบ้าง อย่าว่ากัน นะพี่น้องนะ อืม เดี๋ยวจะปักลง ปักลงไป ไม่รู้แน่นหรือเปล่านะ ไม่แน่นก็ กบมาก็หลุดหายไป แล้วก็ หาหญ้า หาดิน หาอะไรมาปิดไว้หน่อยนึง พอ เนี่ยครับ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราจะมาลุ้นกัน ว่า จะได้มากน้อยแค่ไหน โอเคครับท่านผู้ชมครับผมจะใส่ ทั้งหมดหกอันแล้วก็เบ็ด แล้วก็ไส้เดือนอีกหน่อยหนึ่ง พอเขาบอกหากินทางเดียวไม่ขึ้นเลยต้องหากินสองทาง <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาติดตามดูว่า จะได้ไหมนะครับเป็นเหยื่อขี้ปลาสับนะครับเราติดตามพรุ่งนี้เช้านะครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะมาติดตามตอนเช้านะครับอากาศกำลังดีๆ เห็นไหมครับโอ้อากาศดีมากๆหน้าตายังไม่ทันได้ตื่นเลย วันนี้จะมา <coughs> ติดตาม กบกบนะครับที่เราใส่ลอบเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดตามกันว่า กบเนี่ยจะติดหรือไม่นะครับไปติดตามกันเลยครับไปติดตามกันเลย อยู่ท้องทุ่งนาครับอากาศดีมากเลย อันนี้ที่ให้พี่น้องดูเมื่อวานนะครับ เพราะว่าเมื่อคืน ก็มาดูอยู่ จะติดไหมเอ่ย โอ้ได้สองตัวพี่น้อง อันนี้ได้สองตัว เห็นไหม อยู่ข้างบนตัวหนึ่ง ข้างล่างอีกตัวหนึ่งพร้อมปลาหมอครับปลาหมอไม่ได้ใส่นะเมื่อคืนมาได้ไงนะ <coughs> เพราะเมื่อคืนใส่แต่ ขี้ปลา ปลาหมอมาเองไม่เกี่ยวนะครับ ไม่รู้ว่ามายังไง แล้วก็เข้ามาได้ไง เดี๋ยวไปดูอันต่อไปครับ ไปครับพี่น้องเรามาดู อันต่อไป ว่าจะได้ไหมอันนี้ผมใส่เบ็ดไว้ เหลือแต่เหยื่อ เรียบร้อยดี นี่ก็ ปักเบ็ดไว้เมื่อคืน สุดซอยแล้วครับ ดูจากหญ้าแล้วสุดซอยมากเลยครับ ติดครับติดสุดซอยแล้วครับ เออนะ อากาศดีมากๆเลยครับพี่น้องครับ ยามเช้าจะมีหมอกหน่อยๆอ่ะ ไปดูครับว่า อันที่ใส่ไว้ จะมีไหม โอ้ยได้ครับพี่น้องครับ โอ้ยสองตัว นะครับพี่น้อง หนึ่งตัว สองตัว ใช้ได้ครับพี่น้องใช้ได้ครับ ครับ อ้าวแต่ทำไมนิ่งจังเลย เอ๊ สงสัยจะเรียบร้อยดีนิ่งจังเลยกินอิ่มเกินหรือเปล่า ครับเดี๋ยวติดตามอันต่อไป นะครับพี่น้อง ไปติดตามอันต่อไปครับ อันนี้เบ็ด เบ็ดมี อะไรโอ้ย อืมน่าเสียใจ ติดอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าโดนฉันเรียบร้อยครับ มดครับ อือหือ มดนี่ตัวแสบจริงๆ อืม แสบมากๆ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับมาคนเดียว ไม่รู้จะถ่ายแบบไหนครับพี่น้อง ผมเซ็งมากๆเลยเนี่ย เรียบร้อยดีเลย ดูครับพี่น้อง มดกัดครับกบตายเลย เวลาใส่ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง ถ้าโดนมดนี่อันตรายมากจะทำให้กบตายไว เราก็จะไม่ได้กินของสด <laughs> มดน้อยไม่น่าทำกันเลย ไปดูครับ อันนี้ก็เรียบร้อย เรียบร้อยประเทศไทย ไฮ เซ็งนะเซ็ง นี่ก็ ไม่โดน เดี๋ยวจะให้ดูทั้งเบ็ดทั้งลอบไปเลยนะครับ ว่าจะได้ไหมแต่ถ้าใส่ขี้ปลาผม เออนะมันมีข้อคำถามที่ว่า ทำไมปลาถึงตายเพราะว่าเมื่อกี้ผมดูมดก็ไม่มีกิน เอ้ยไม่ใช่ทำไมกบถึงตาย มาดูอันนี้กัน ติดไหมเออ อืม อันนี้ โอ้ ได้หนึ่งตัวครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้แสดงว่าเหยื่อนี้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แต่ขออนุญาตกู้เบ็ดก่อนนะครับกู้เบ็ดไม่พอนะครับเดี๋ยวข้องขออนุญาตลาไปก่อนครับพี่น้องวันนี้งั้นก็บทสรุปก็คือ การใส่ ขี้ปลาหรือพุงปลาก็พอใช้ได้อยู่ นะครับแต่ว่า จะดีที่สุดเขาก็บอกว่าให้ใส่ปลาหมอหรือปลาเข็งที่เขาบอกกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเมียตามไปทำงานครับสวัสดีครับ
กด subscribe กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ